My heart is boom boom like that missing you you like that ทิ้งไว้อย่างเงี้ยก็คงจะ crazy. Why you do do like that? Baby, all I need is to be loved by you, just you, just you. It's game on. Let go.
สวัสดีครับพวกเรา DVI
ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการของพวกเรา DVI อะไร
ตอนนี้นะครับพวกเราอยู่กันที่ จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตวันนี้เรามาจ๊อดแฟร์เรามาทำอะไรครับทุกคน
ผมส่วนตัวผมชอบปราสาทที่นี่มันดูแบบมีเป็น signature
เอาง่ายๆวันนี้มันมีประมาณ หนึ่งร้อย อย่างที่อยากทำอ่ะ
อยากทำไปหมดเลย
อันนี้หินอะไรนะพี่ต้า
เป็นหินบะซอลที่รวมตัวกันเป็นอนุสาวรีย์
ก่อนที่เราจะไปดูปราสาทไปหาอะไรกินนู่นนี่นั่นกันนะครับก็คือวันนี้เราไม่ได้มาแบบ basic คือเรามี mission มาให้พวกเราทั้งหกคนเนี่ยไปตะลุยหาของกินทำ mission ต่างๆครับผมก็เราไปดูกันเลยว่า mission มีอะไรขอดูหนะครับผม
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราดู mission กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรามาจับคู่กันดีกว่า
จับเลย yeah let's go
เอาอีกแล้วเรื่องจับคู่
มาแล้วมาแล้ว
เป็นเรื่องที่ลำบาก
ไปรับ
ไปรับมาไปรับมาจับพร้อมกันเลย
โอเคโอเคมา
หยิบพร้อมกันแล้วจับพร้อมกัน
ผมเอาอันนี้อ่ะไม้สั้นไหม
เฮ้ยเฮ้ยสมุนใจร้ายมาก
โปรยทิ้ง
ยาวยาวยาวใหม่
โอเคกลาง
ผมหยิบละ
อ่ะผมหยิบแล้วผมหยิบแล้ว
ทำไมต้องแย่งกันด้วยมันก็มีหก
งั้นเราจะผมด้วยเปิด
เปิด
พร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
แพ้
มันคืออะไรอ่ะมันคือเลขอะไร
คืออะไรอ่ะ
ไอตัวไอเฮ้ยอุ้ย
พี่พี่อุ้ยอ่ะ
ตัวดี
ผมอยู่ไอตัวไอ
ผมเดินหายไป
บอกบอกเลยไอ้บอยแล้ว
บอกเลย
เราชนะไม่ใช่
ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะชนะอีกแล้ว
เฮ้ย
จริงเหรอ
พูดไงเขาว่าไง
ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะแพ้
เฮ้ย
จับคู่จับคู่เลยจับคู่
แต่นี่มัน อี พี ของพี่นะเว้ยพี่ยังไม่ทำให้เองแพ้แน่นอน
ผมไม่ไม่มั่นใจในตัวพี่เลย
พี่ไม่ได้หรอกพี่ของผมทีมผมนี่ตัวจี๊ด
ถ้าจะบัฟกันขนาดนี้แปลว่าพร้อมสุดๆแล้วโอ้
ยังครับผม
เฮ้ย
เราขาดไปได้ไงเรามีคู่แล้วเราก็ต้องมีชื่อด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ชื่อทีมผมสร้างสรรค์แน่นอน
พวกผมต้องคิดชื่อทีมกันตอนนี้
โอเค
Baby, all I need is to be loved by you, just you.
อ่ะมาที่คู่แรกเลยครับ
พวกเราทีม Double
ส่วนทีมผม
ชื่อทีมว่า
โอ้
รักแรกรักแรก
รักแรก
รักแรกมันแยกยากรักมากมันยิ่งแย่ถ้าเธอเป็นคนแรกถ้าจะแยกมันคงยาก
ดูจากความพร้อมเพรียงของชื่อแล้วน่าจะชนะ ครับผมพวกเราทีม ดีเวอร์
ไง
พวกผมมาฆ่าสองทีมครับ
กล้ากล้ากล้าเบเบ้ว่ะเบเบ้ครับ
ผมมีบัตร
อยู่นะผมมีบัตรอยู่นะ
ผมมี item นะครับ
ไออ๋อเออว่ะ
ผมมี item นะครับ
เออ
คุณคิดดีๆ
ลืมไปเลย
ต้องทำมันดีๆกับผมหน่อย
แต่ผมบอกเลยว่าถึงคุณจะมี item อะก็สู้ผมไม่ได้หรอก
ทำไมครับทำไมฮะ
มีพี่ต้าอยู่
ตัวล่มจมเลยเนี่ย
ผมก็มีพี่หมุยเว้ย
ตัวล่มเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่า mission อะไรที่เราต้องไปทำกันในแต่ละทีมให้สำเร็จบ้างในวันนี้นะผมมาหยิบ mission กันเลย
ไป สำหรับ mission นี้นะครับผมทุกทีมจะมีเวลาทั้งหมด สี่สิบห้า นาที เมื่อหมดเวลานะครับเราจะมารวมตัวกันเจอตรงนี้เลยปราสาทแล้วเราจะมาสรุปผลคะแนนนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะและใครจะเป็นผู้แพ้พร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเกม
เกม
อั
นดับแรกชึบ
ว้าว
เขาให้เงินเรามา
Pocket Money
หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพัน บาทสำหรับวันนี้สบายใจแล้ว
เยี่ยมอะไรอ่ะ Secret Mission
Secret Mission คือหลอกล่อให้เพื่อนบอกคะแนนของทีมตัวเองได้สำเร็จหลอกล่อให้เพื่อนบอก
เพื่อนอีกฝั่ง
ทำได้
นี่ครับ Secret Mission ของเรานะครับให้เพื่อนต่างทีมถ่ายรูปทีมตัวเองให้ ถ้าเราบังคับให้เขาถ่ายรูปเราได้เราก็จะได้ไปเลยนะครับบวกสิบห้าคะแนน เอาทีมที่แบบดูไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวหน่อยแถวๆเนี้ย
ซื่อ
ซื่อๆหน้าตา
เดี๋ยวเราจะเริ่มวางแผนว่าเราจะทำอะไรหนึ่ง สอง สามแล้วก็จริงๆมันมีอันนี้ด้วยของของเราคือเอ่อเอาน้ำให้เพื่อนดื่มเราจะได้สิบห้าคะแนน
ลุยเลยไม่รอช้าเรามารีบกันดีกว่า
ผมจะไม่ยอมโดนลงโทษ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมว่าเราเก็บเรื่องของกินไว้ให้หมดเลยว่าหมายถึงว่าเก็บเก็บเก็บตอนแรกมันจะได้ไปโซนของกินทีเดียว
หรือว่าเราเอาเสื้อผ้าก่อน
เสื้อผ้าก็ดีนะ
เนี่ยช็อป accessory หมวกแว่นอะไรเงี้ยก่อน อืมอืมพี่ว่าเอาเอาสิบคะแนนก่อนไปดูหมวกเสื้อผ้าก่อน
โอเค
ไม่งั้นถ้าเกิดเราซื้อพวกของกินมาเราต้องเดินถือไง
อ่า get
นี่
ตอนนี้ผมกำลังทำกิจกรรมอยู่แล้วผมต้องหาอะไรก็ได้ที่เป็นรูปผีเสื้อ
นี่นะฮะต่างหูรูปผีรูปผีเสื้อนะฮะหนึ่งอย่าง
นี่เราเจอผีเสื้อเรียบร้อยแล้ว
เราเจอผีเสื้อหนึ่งนะฮะ
เจอแล้วบอ
อันนี้คือ
นี่ยำหมดเลยเนี่ยเนี่ยยำหมูยอนี่ด้วยป๋อสั่งแล้วตอนนี้ป๋อสั่งแล้ว
ได้ครับ
ขอยำหมูยอขอไม่เผ็ดมากนะครับผมกินเผ็ดไม่เก่ง
ไม่ต้องเยอะมากเลย
ได้กี่คะแนนแล้วอ่ะ
ฮะ
ได้กี่คะแนนแล้วอ่ะยังไม่ได้คะแนนเลยเหรอยังไม่เริ่มเหรอ
ศูนย์เหรอ
ยัง
ไม่มีร้านทำผมปะ ใช่ปะ เดี๋ยวเราเข้าไปทำก่อน
ไหนๆก็มาแล้ว
โอเคไป
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
มาเดี๋ยวพี่ถือ เราพาน้องอู๋มาเซ็ตผมนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยว ระหว่างนี้ผมว่า ผมจะไปหาซื้อหมวกน้องอยู่มาแล้วนะเอ้าพี่ไปหาซื้อหมวกมาได้แล้ว
มีแววละ
มีแววแพ้
แววแววแพ้
เฮ้ยผมชิมนี่
อันนี้คืออาหารประเทศอะไรอ่ะอ๋อจีนเหรอ
จีน
มีมีไหม
มีเป็นแบบ
นี่ครับเราได้อีก mission นึงแล้วอาหารจีน
นี่นะข้อที่ สิบห้านะครับปาร์ตี้อาหารนานาชาติหาอาหารนานาชาติ
โอเค
สามอย่างเราได้หนึ่งอย่างแล้วครับอาหารจีนที่นี่นะฮะผมสั่งเขาเรียกว่าตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ได้ครับขอเป็นกบตัวหนึ่งครับ
เดี๋ยวค่อยมาเอาไหม
เดี๋ยวไม่เอานะครับเดี๋ยว
ใช่สวัสดีครับพวกผม DVI นะครับกำลังแบบทำ mission นะครับผมตอนนี้ฮะ คนเดียวฮะ
เลือกสี turquoise ไปเพราะผมชอบสี turquoise
เต้น TikTok ไหมครับพี่ ช่วยผมหน่อยได้ไหมผมไม่ไม่เดี๋ยวผมจะสอนเองสอนพี่ก็ได้ ผมสอนแบบสั้นๆ โหทุกคนมันแบบคนหนึ่งกำลังทำ mission หนึ่งอีกคนหนึ่งกำลังทำ mission หนึ่งสบายมากๆเดี๋ยวระหว่างที่ให้หมอนทำเล็บไปสักเล็บหนึ่งก่อนเดี๋ยวผมจะทำ mission ต่อเลยครับผมผมจะสอนเขาเต้นนะฮะ
พี่ซื้อหมวกให้อู๋ใบหนึ่งหูร้อยแปดสิบสองชิ้นแต่อันนี้ก็น่ารักดีนะลอง ผมว่าน้องอู๋น่าจะน่ารักถ้าใส่หมวกแบบนี้
ข้างในปรับบ่ายได้นะครับ
อ่า
อันนี้
เฮ้ยนี่ก็ใช่นี่ก็นานาชาติ
นานาชาติพิซซ่า
นี่พิซซ่าตุรกี
This one Turkish style pizza. Name is pide. In Turkey name is pide.
And okay, I will choose this one. One. I will I will come here again, okay? Okay, thank you so much. Thank you. น่ารักมากครับผม ได้แล้วอาหารพิซซ่าตุรกีหนึ่ง
ครับเป็นในนานาชาติอันที่สองเนาะ
อันที่สอง
ที่อยู่ตรงนี้ ผมจะสอนพี่เต้นแบบสั้นๆมันเป็นเพลงของพวกผมเองเป็นซิงเกิลเดบิวต์ของพวกผมอ่ะเราจะเอามือขึ้นมาสองมือแล้วจะเป็น นันนานันนานานานันนา sugar sugar นันนานันนานานานันนา sugar sugar ขอบคุณนะครับพี่พี่ทำให้คะแนนของผมวันนี้ที่จะเป็นแบบมีโอกาสเป็นผู้ชนะได้เลย
หมวกหมวกหมวกทางนี้
เจอแล้วเหรอ
ใช่ใช่ไม่มันราคาประมาณนี้หมดเลยน้อง
เท่าไหร่นะ
โหหล่อดูดีนะเนี่ยเราอะ
เอาดี
อ๋อ น้องเลือกเลยน้องจะเอาไหนพี่
เดี๋ยวเวลาหมดนะทีมอื่นไปนะ
มีตัวดี มีตัวดี สีนี้
เออให้พี่อันนี้ให้พี่น้อง
เท่
โอเคเขาบอกว่าเราจะได้สองเลยเออโอเคครับเอานี้แหละครับพี่
แต่เราว่าเคลียร์
เอออย่างเราได้สองแล้ว
เฮ้ยมัน
เราได้สามแล้วเว้ย
สองอย่าง
สองอย่าง ว่า ได้ได้ขอบคุณนะครับ
ไหนอะ ไหน
หาเฮ้ยนี่ไงผีเสื้อ
นี่ไงเจอแล้วเนี่ย
เออ เอาไหนน้องชอบไหน
อันนี้เลยไหมล่ะให้แต่มันมีสีเงิน
โอเคได้หมดเลยน้อง
อ่านี่นะ
เอออ่าชิ้นหนึ่ง
ตอนนี้เราได้หมวกมาครับซื้อให้เพื่อนก็คือคอมพิวแล้วหนึ่ง แล้วก็อันนี้สร้อยรูปผีเสื้อ
แล้วก็อู๋ไปทำผมมาแล้วตอนนี้เราได้สามอย่างเป็นสามสิบคะแนนแล้วตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังจะ ทำ mission ในข้อที่เป็นอาหารนานาชาตินะครับ
เอาอะไรดี
แซลมอนก็ได้ฮะ เอาอันเอาอันล่างแล้วกัน
เอาล่างเนาะตัวเอานี้นะ
เอาอันนี้
ซื้อซูชิมาคนละชิ้นกับพี่แฟง
เรากำลังจะทำ mission อาหาร
นานาชาติ
เพราะว่าเราตั้งใจจะไปทำถังหูลู่
ใช่ถังหูลู่เป็นจีนเราก็ได้หนึ่งอีก
อย่างน้อยเราก็ได้ชาติหนึ่งแน่
ๆมาฮะ นี่
อร่อยเอาจริงปะ ปกติอะอาหารญี่ปุ่นเป็นอาหารของโปรดหนึ่งเลยที่เราชอบมาก
ๆเราได้อาหารญี่ปุ่นมาหนึ่ง
ๆเราอยากได้อีกสองชาติ
หมุยนี่ไงทางหูลูกไป
เอาทางหูลู่อันหนึ่ง ร้อยหนึ่งใช่ไหม
ห้าร้อยยี่สิบบาท
ครับ
ลองเลยให้
นี่ทางหูลู่
กินอะไรไหมหมุย
อันนี้สั่งได้เลยไหม เอา หอยเชลล์ย่างชีสครับ
Secret Mission นี่แหละผมว่ายากสุดเลย ไม่ยอมถ่ายแน่เลย จะหลอกให้พวกมันถ่ายให้ยังไง
หลอกอูไง
สมุยไงสมุยรู้ทัน
ก็พี่ก็แยกพี่หมุยออกเดี๋ยวผมให้อูถ่ายเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย
หนึ่ง
อาหารนานาชาติเหล็กหนึ่งครับอันนี้อาหารทะเลกับ ตัวดี
ตัวดีตัวดีเคลียร์
กินปลาหมึกไปไหมอ่ะ
ผมกินได้
งั้นเอา เอาไม้หนึ่งอะครับทะเลนี่ไงเฮ้ยนี่ไงนี่ไง
อุ้ยนี่ไง
เอาเลยสักอันหนึ่งเอาเลย
ชิ้นเดียวใช่ไหม
สองชิ้นก็ได้พี่ถือ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซูชินะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซูชิแล้วเออเนี่ยมีอาหารทะเลเต็มเลย ซื้อแบบมินิ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
นี่ครับตอนนี้เราไปซื้อซูชิมาแล้วอาหารทะเล แล้วก็มีตรงนู้นด้วยยังไม่ได้ไปเอาก็คือมีสองอย่างแล้วก็คือได้ละห้าคะแนนแล้วก็ทางลูกอีก อันหนึ่งหมวกเซ็ตผมมีอะไรอีกวะ เออสร้อยมีสร้อยด้วยแล้วก็สร้อยผีเสื้อที่เป็นผีเสื้อ
นี่ทะเลดองร้านนี้ เอาแซลมอนดองครับ โอเคครับก็เดี๋ยว เราเหลืออาหารนานาชาติอีกหนึ่ง
อ่ะโซยไปก่อนเลย จะได้ประหยัด มา อร่อยสุดยอดอร่อยไหมก็กินได้นะอร่อยเลยอ่ะถือว่าเนื้อนุ่มเลย
ให้เพื่อนกินน้ำหรือว่าให้เพื่อนป้อนอาหารให้เราอย่างเงี้ยมันได้มันได้เยอะมากเลยนะตั้งสิบคะแนนเนี่ย
หรือเราจะ ซื้อน้ำไว้เผื่อเจอเพื่อนกลางทางได้ทำไว้เลยไหม
ใช่ใช่
ต้องเอาต้องเอา
เราต้องเอาน้ำ
พี่น้ำส้มป่ะพี่หมุย
เรียบร้อยครับ
น้ำส้มมาแล้วครับ
น้ำส้มมาแล้วแล้วก็ เผื่อเราเจอเพื่อนนะฮะ
อุ้ยผมไป แต่เจอไอ้พวกนี้มันไม่ยอมบอกคะแนนไปแกล้งมันหรือแกล้ง
เรา
ผมจะไปทำ mission พิเศษ
เดี๋ยวมารู้
นู่นได้กี่คะแนนแล้วอ่ะได้กี่คะแนนแล้วอ่ะ
ไปแบงค์อย่าถามเสียเวลา
ทำไมพวกพี่ไม่กินอะไรเลยเหรอ
กินมาแล้ว
จริงเหรอ
เสียเวลา
พี่กี่คะแนนละ
ฮะอันนี้คืออะไรขอกินเลย
ทำได้ห้าคะแนน
เฮ้ยมันอย่าอย่าอย่าเขารู้เรารู้เอ้ยอย่าไม่ป้อน
ทำไมอ่ะก็จะกินเองไง
อ๋อ
สรุปได้กี่คะแนนแล้ว
ฮะ
ได้กี่คะแนนแล้ว
เสียเวลา
อ่ะกินน้ำไหมล่ะ
ได้
ได้กี่คะแนนแล้วไอ้ต้าได้ยี่สิบห้าแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
จริงปะ
จริง
ผมเดินมาก่อนนะ
ได้กี่คะแนนแล้ว
โอเค
ไม่รู้พี่
แค่นี้แหละ
ไปแล้วเจอกันพี่บ๊ายบาย
อย่าให้ต้องใจร้ายนะไอ้พวกนี้
เราหลอกล่อเขามากินน้ำเราได้แล้วเขาก็น่าจะได้คะแนนเหมือนกันเราว่าผมว่า
เอาเกี๊ยวเกี๊ยวซ่าเป็นกี่ชิ้นนะฮะเกี๊ยวซ่านี้หกชิ้นใช่ไหมครับผมเอาเกี๊ยวซ่าหกชิ้นนะกันครับ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาได้ไหมครับ
ได้
ครับเท่าไหร่ครับ
หกสิบเก้าบาท
เฮ้ยยำยำยำเฮ้ยยำยำยำ
มียำในนี้เหรอพี่
ม้วนจอยอาหารอีสานงั้นงั้นเอาหอยนางรมยำเลยครับพี่ช่วยผมขีดแล้วใช่ไหม
อันนี้คืออันนี้คือข้อไหน
อันนี้คือข้ออาหารอีสานพี่เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปหานี่เว้ยพวกขนมครกอะ
อาหารอีสานกี่อย่างอ่ะอันนี้สองอย่าง
สองอย่างพี่แต่พี่ต้องต้องซื้อแยกร้านปะ
ไม่จำเป็นแยก
อ่าโอเคงั้นเอาเอาตำไทยเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับพี่น่ากินสุดๆเดี๋ยวรอตำไทยอีกอย่างหนึ่ง
บริโต้นี่เป็นอาหารประเทศชาติไหนนะครับ
เป็นเม็กซิกันครับแต่ว่าเอามา mix ให้คนไทยทานได้
ก็คือรสชาติมันต่างจากอาหารที่แบบว่าของตัว original เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดัดแปลง
ใช่ครับดัดแปลงเอาใหม่
เพียงระหว่างผมซื้อร้านเนี้ยพี่ไปซื้อร้านนู้นไหม
ให้พี่ไปซื้อเหรอ
พิซซ่าเวียดนามใช่
ได้นะงั้นผมจะเป็นคนอาสาแยกมาซื้อร้านนี้เองสวัสดีครับพี่
ครับ
ก็คือมันคืออาหารเวียดนามพิซซ่าเวียดนาม
เอ่อ adapt ต่ออีก
อ่า
เป็นอย่างเงี้ยหน้าลาบหมาล่าเพิ่มขึ้นมา
เอาจริงกับการที่ผมมากับหมอตังอะเป็นอะไรที่ดีมากหมอตังผ่อนเบาสมองผมไปเยอะเลยผมรู้สึกผมไม่ต้องใช้สมองเยอะเลยวันนี้
อาหารนานาชาติเราสั่งเกี๊ยวซ่าไปตรงนั้นสั่งพิซซ่าไปแล้วก็อ๋อ
หมาล่า
อ่ะหมาล่า
หมาล่า
พิซซ่า
พิซซ่า
แล้วก็
เกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าหมาล่าพิซซ่าอ่าหรือว่ามีของจองแรปเปอร์ปะเนี่ยโอ้โหนอกเดี๋ยวมาเรามากินกันก่อนเลยจะได้
อันนี้
มีกำลัง
พี่เชิญเลยครับ
มาพี่
อันนี้ใหญ่กว่านิดนึง
เฮ้ยของเธอน่ากินจังขอชิมคำดิเร็วขอชิมคำเร็ว
ชิมหน่อย
ได้กี่คะแนนแล้วอ่ะ
เร็วขอชิมคำนึง
ได้กี่คะแนนแล้วอ่ะ
ขอชิมหน่อยเอางี้เราช่วยกันคนละครึ่งทางได้ไหมอ่ะ
ทำอะไร
เราช่วยกันคนละครึ่งทางได้ไหมเราพูดกันตรงๆเลย
พี่จะเอาคะแนน
เดี๋ยวนี้ป้อนแต่เธอบอกคะแนนเรา
อ่ะบอกก็ได้
ก็ได้นะแล้วสุดท้ายทีต้าจะได้แพ้
โอเค
เราจะไม่แพ้ เราทั้งคู่จะไม่แพ้
ผมแค่บอกคะแนนพี่ใช่ไหม
ใช่
พี่ต้องบอกพี่ก่อนพี่ได้กี่คะแนน
อะไรนะ
พี่ได้กี่คะแนน
สามสิบ
โมเปล่า
ไม่โม้นี่ด่า
คุณเป็น
ไหน
เธอได้กี่คะแนนจะเอาไหมเนี่ย
เนี่ยพี่ตักมาให้ดู
ไม่เป็นไรเรารีบทำเวลา
โอเคไป
ตอนนี้ผมได้หกสิบห้าคะแนนไม่ไม่ไม่จะป้อน
จริงป่ะเนี่ยหกสิบห้าจริงป่ะครับเช็คก่อนจริงเหรอ
ไม่ทีมงานไม่หลอกหรอกพี่อะ
จริงหรือเปล่าผมป้อนแล้วนึงอยากจะอยากกินอีกเหรอ
บางครับ
คือว่าอะไรอ่ะ
ได้กี่คะแนน
หกสิบห้า
หกสิบห้า
ถ้ารวมตอนนี้จะได้
โอเคแต่ว่าเราจะได้คะแนนคนละครึ่งโอเคก็ถือว่าได้เราคนต่างได้
ได้คะแนนคนละครึ่งเลยวะ
เขาทำคะแนนเราเว้ยของเขาอะ
มึงเราโดนเขาหลอกอะไรปะวะ
ไม่โดนเขาคือเขาอะหลอกทำคะแนนเราเว้ย
ใช่ใช่
หกสิบห้า
โกหกปะเนี่ย
หกสิบห้าคือคะแนนต้องแบบห้าสิบยี่สิบห้า
เราทำไปบ้างแล้วแหละภารกิจอะแต่ว่าเหลือเวลาแค่เท่าไหร่นะสิบนาที
สิบนาที
กับเงินอีกประมาณสองสามร้อยบาท
ก็ในเมื่อมันเหลือแค่สิบนาทีแล้วก็เหลือเงินแค่สามร้อยบาทเราไปใช้เองดีกว่าแล้วก็หยุดติภารกิจเพียงเท่านี้
อ๋อครับจบแค่นี้ครับ
บ๊ายบาย
ไม่ได้พี่ไปเราเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรสนุกสนุกทำชวนคนเต้นชูก้า
เฮ้ยน่าสนใจเขาบอกว่าสอนคนในงานเต้นชูก้าเราควรไปโซนนู้นไหมเพราะแม่ค้าอาจจะมือไม้ไม่ว่างนะเราไปโซนนู้นกันดีกว่า
ได้ได้ครับ
ไหนอ่ะนี่ไงเนี่ยทางลุย
เฮ้ยเดี๋ยวเต้นชูก้าให้ให้ดูหน่อยครับท่อน challenge นะครับ นั่น
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
น้ำส้มถือว่าเป็นเครื่องดื่มไหมครับถือเป็นเครื่องดื่มเป็นหวานหกสิบใช่ไหมครับสี่สิบ
สองอัน อันนี้เรากำลังทำ mission ที่เป็น
คืออันนี้เลยต้องซื้อต้องสั่งต้องสองขวดเลยต้องสองคน
สองขวดเพราะว่ามันต้องมันแบบว่าทำแล้วช็อตกับเพื่อนในทีมจะได้ห้าคะแนน
ซึ่งเราเลือก
น้ำส้ม เพราะว่ามันไม่มีน้ำอะไรแล้วพี่ตอนนี้
ปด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  Love Shot โต สุดยอด
เออมามามาเต้นมาเต้นหน่อยผม
หนึ่งสองสาม
นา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  sugar sugar นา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  sugar sugar นา be my sugar you want me and I want ya S U G A R that's my girl that's my sugar
ขอบคุณนะครับพี่ชื่ออะไรนะฮะ พี่ไหมอันนี้ผมก็หมุยแล้วก็ ขอบคุณมากที่ไปดูใน DVI ได้อาจจะเห็น
Official ดี วาย
ขอบคุณมากนะครับเดินเที่ยวให้สนุก
ครับ
จะหมดเวลาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปกลับไปตรงปราสาทกัน
เดี๋ยวเราจะไปหลอกให้พวกเขาว่าถ่ายรูปให้ได้ก่อน
คุณรู้ทางโฮลูค่ะกรอบไม่เหนียวติดฟันค่ะ
เอาอันนี้หนึ่งอันได้ไหม
ได้ทุกกูหนึ่งครับ เป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหมครับโอเคครับได้แล้วเนื้อของหวานหนึ่งครับ
ครับ ของหวานแล้วหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวไปเต้นหน้าปราสาทตรงนู้นกลับไปเต้น Sugar เราเพิ่งเดบิวต์เพลง Sugar ไปอยากแบบควรเต้นแป๊บนึงได้ไหมฮะ
เป็น challenge สั้นๆ
เป็น challenge สั้นๆเต้นกับผมแบบ
ง่ายๆง่าย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเท่เลยแล้วสวยเลยเท่เลย เย้
ได้แล้วครับ
ห้าหกเจ็ดแปดนั่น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  Sugar Sugar ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้าปราสาทแล้ว
เย้เรามาถึงเป็นทีมที่สองเว้ยน้อง
เราไม่ใช่ที่โหล
ใช่
แต่ว่าคะแนนไม่รู้นะ
เย้ จบแล้ววันนี้ เย้ จบแล้วครับผมกับ mission ที่พวกเราต้องเข้าไปหาซื้อของกินหาซื้อของขายทำนู่นทำนี่ทำนั่นจบไปแล้วครับผม
Baby could you please give me a chance? Pity pity on me. Oh yeah yeah. My heart is boom boom like that. Missing you you like that. ทิ้งไว้ยังไงก็คงจะ crazy. Why you do do like that? Baby all I need is to be loved by you. Just you, just you. It's game on. Don't you know how much I love you?
ผู้ชนะของเราในวันนี้ก็คือ โดม ยอม ยอมเลยสู้ไม่ได้
ครับสำหรับบทลงโทษของทีมที่แพ้ทั้งสองทีมนะครับก็จะคือการที่เราจะให้ไปทำท่า DVI อะไรดีนะครับในสถานที่ต่างๆสามที่นะครับผม
ทั้งสองทีมเลยเหรอ
ใช่ทั้งสองทีมเลยครับ
ผมว่าเอางี้ดีกว่า
เฮ้ยแฟงอย่าบอกนะ
มันถึงซีนใหญ่ของเราแล้วมันถึงซีนใหญ่ของเราแล้วผมขอใช้สิทธิ์ทำอะไรก็ได้ใน mission แรกที่ผมได้โดยการให้ พ้นโทษครับผมเพราะฉะนั้นคนที่ถูกลงโทษในบทนี้มีแค่คู่เดียวเท่านั้นฮะก็คือแทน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 
แทนตามที่เราคิดไว้ว่า
ชีต้าคือผู้แพ้ทุกเกม
ก่อนที่เราจะไปรับบทลงโทษกันนะครับก็ขอขอบคุณจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตที่ให้พวกเรามาทำ mission DVI อะไรดีกันนะครับ
ขอบคุณสถานที่ดีๆครับผมครับผมก็เอาไว้ติดตามตอนต่อไปของพวกเราแล้วกันว่าเราจะไปที่ไหนกันทำอะไรกันใช่ไหม
ครับผมเราสามารถไปติดตามกันได้นะฮะรายการของเรารายการ DVI
อะไร
ดีถัดไปนะครับได้ที่ห้อง YouTube DVI ครับ
แล้วเจอกันนะครับทุกคนไปดูกันต่อไปเลยไปดูกันได้เลยไปรอติดตามกันครับผม
บ๊ายบาย
ไปตอนนี้ผมขอไปกินต่อแล้วไปบอกเราไปกินกันต่อเลย
แป๊บนึงน้อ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 งถึงเวลาของพวกน้องแล้วด้วยความว่าพวกผมเป็นคนใจดีมาก
เอาอีกแล้ว
เป็นคนใจบุญสงสารพี่ๆ
ผมเป็นพ่อพระ มันมีทั้งหมดสามที่ที่แรกตรงนี้พวกผมน่ะจะทำพร้อมๆกับพวกคุณ
โอเคมีเพื่อนอุ่นใจ
ใช่เพราะเรามาทั้งทีแล้วเราก็ต้องแบบช่วยกันโปรโมทพร้อมกัน
ก็มาทั้งทีก็อีกสองที่อีกสองที่ก็เหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่มันจะได้โปรโมทเต็มที่
เพราะเรารู้ว่าน้องเราทำได้เราทำที่แรกให้ดูก่อน
เดี๋ยวเราเอาตรงนี้เลยมาพร้อมกันนะครับผมสาม สอง หนึ่ง
ดีวายอะไร
จบไปแล้วหนึ่งที่ครับ
แล้วเดี๋ยวอีกสองที่น้องจะเป็นคนโซโล่ไปรอดูกันเลยฮะ
เอาแบบเดือดๆนะหมวย
ดีวายอะไร
ดี วันนี้เรามาเลยโอ้ไม่ผ่าน
ต้องดังมาก
มาโปรโมท
ก็โปรโมทไง
มา
เดี๋ยวอูบอกว่าเดี๋ยวรอบนี้อูจะทำด้วยเป็นเพื่อน
มามา เป็นเพื่อน ดีวายอะไร
ดีอะไรดีอะไรดีอะไร
ดีวายอะไร
ดี มารอบสุดท้ายของวันนี้มา
บูมบูมแบบคณะอะไรดี
สามสองหนึ่ง
ดีวายอะไร
That's my sugar.